ขอแก้ข่าวเลยนะคะ
ว่า แก้ว่า
วิวิบับบับค่ะดูจับใจ
อ่า
อ่า
เริ่มเลย อ่ะเซ็นทรัล Midnight Sale จากพีจ๋า
เซ็นทรัลมีเป็น Shopping Day ค่ะ Shopping Day ก็เซ็นทรัล
อ่า
Midnight Sale ครับผมจัดมาต่อเนื่องหลายปีแล้วครับแล้วก็วันนี้ก็ความพิเศษก็คือเหมือนเป็นธีมแบบมาปาร์ตี้กัน
อืม อืม
ซึ่งพี่ไม่ค่อยปาร์ตี้พี่ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจนิดนึง
อ่า
ชุดก็คือแบบเบาเลยเบา
ชื่อมาเลย
เบาๆเป็นเบาๆเขาบีบมาว่าแบบอยากได้สีทองไม่ก็เงิน
อ่า
เราก็เลยเลือกเงิน
ตอนแรกคาดหวังว่าจะเห็นชุดนอนของพี
ชุดนอนอ่ะใช่เขาบอกว่าใครที่ใส่ชุดนอนเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับ
เออ
voucher ด้วยครับผม
อ่า
ก็ชุดนอนก็ปกติไม่ใส่อะไรนอนนะ
อ้าย
จะได้เย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
มโนไม่ถูกเลยเนี่ย ปกติเคยมาซื้ออะไรดึกๆแบบนี้ไม่ได้บ้างไหม
มาตลอดครับผม Midnight Sale ก็มาตลอดแล้วก็เซ็นทรัลชิดลมเนี่ยเป็นห้างที่ผูกพันแล้วกันเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆแบบเหมือนคุณแม่ชอบมาเดินครับ
อืม อืม
คำว่า Midnight Sale มันมีผลต่อการช้อปปิ้งไหมคะ
จะ
พี่ว่าตีสองก็ไม่มีผลนะ Shopping Day เกิดได้ทุกที่
เออ
เวลาแบบเลือกซื้อของเลยนะ
แต่ครั้งนี้
this one this one ไหม
This one I take all
ครั้งนี้มีเอาดนตรีเข้ามาด้วย
มีดนตรีเข้ามาด้วยครับผมก็พี่มอสพี่ตีนาก็โชว์แล้วแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพีครับ
อ่า อ่า อ่ะงั้น
ไม่ได้มาที่นี่ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับผมทาง Official ของทาง
อ่ะมีไลฟ์เหรอ
Central Department Store ครับ
อืม
อย่างวันนี้เราจะมีโชว์พิเศษด้วย
โชว์พิเศษนะครับผม
ยังไงพิเศษยังไงฮะ
สำหรับคนพิเศษ ที่มาช้อปปิ้งในชุดนอน ครับ
อ่ะฝากหน่อยพี่สำหรับงานเซ็นทรัลเมเจอร์
ก็ฝาก Central Midnight Sale นะครับผมก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้นะครับที่ Central ชิดลมบอกเลยว่าของเยอะครบแน่นอนครับผม ครับ
อ่ะพี่จ๋า
ครับ
ปล่อยมาแล้ว
ปล่อยมาแล้ว
เข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยเหรอ
คอนเสิร์ตงานแต่ง
งานแต่งงาน
งานแต่งงาน
วิวาฟ้าแลบ คือ
เจ้าสาวพร้อมไหมคะ
พี่ไม่ ได้ทองนะ
เอามีข่าวลือว่ามีท้องเหรอ
ไม่ได้ทอง ก็เป็นงานแต่งครับผมเป็นBillkin
เออ
and พีพีกฤษฏ์ The Red Envelope Wedding Concert
เออ
Presented by Jisoo Life ครับ
เออคอนเสิร์ตครั้งนี้มันแนวคิดมันมาได้ยังไงครับพี่
ที่ ก็จะเป็นหนึ่งใน Red Project ครับผม Red Project นี่ก็จะประกอบด้วยภาพยนตร์เรื่องThe Red Envelope ก็คือซองแดงแต่งผีครับแล้วก็เพลงประกอบ 5 เพลงที่อยู่ในอัลบั้มประกอบภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีครับผมที่ปล่อยมาทั้งหมดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตสำหรับ หนังเรื่องซองแดงแต่งผีครับ
ทีมงานเป็นยังไงดีคะ
ทีมงานเหรอครับ
มันต้องแบบติดแกรมไหมคะ
แขกเรือ
ก็เดี๋ยวเราจะมีของชำร่วย เป็นการเสิร์ฟโชว์ดีๆครับผม ก็เป็นธีมงานแต่งเนี่ยแหละครับผมก็คือเราต่อยอดมาจากซองแดงแต่งผีว่า แบบเหมือนตัวเม่นกับตีตีเนี่ยเขาก็ได้แต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยยกเพลง5เพลงนั้นมาแล้วก็มาขยายต่อยอดจากหนังด้วยครับ
ย้ำว่าเม่นกับติตี
ยังเม่นกับตีตี The Red Project เพราะว่าหนูไม่ได้ท้อง
อย่างโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาก็คือมีเค้กด้วยหลายๆคนแซวว่าเค้กระดับพีพีต้องกี่ชั้นคะ
เออ
เค้กเหรอครับ ช่วงนี้งดแป้ง ถ้าแต่งงานจริงเค้กกี่ชั้นก็ได้อยู่ที่สินสอดมากกว่า
อย่างพี่นี่สินสอด
เค้ก2ชิ้นก็ได้
เออสินสอดต้องกี่หลักคะลูก
สินสอดเหรอครับขอนับก่อน28หลัก
โอ้
ไม่เอาสินสอดก็ได้ พามาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลก็พอ เดี๋ยวพี่จะทำยอดได้ถึง28หลักเอง
ความพร้อมของงานยังไงฮะ
ครับความพร้อมของงานใช่ไหมครับตอนนี้ก็เหมือน list เพลงต่างๆอะไรเงี้ยก็เหมือนจะเข้าที่แล้วครับผมก็เป็นคอนเสิร์ตคู่แล้วกันครับก็รอบที่เราเจอกันที่ Double Trouble รอบนี้ก็มาเจอกันที่ Wedding Concert ครับผม
โอ้โห
แล้วก็เริ่มเดือนหน้าเนี่ยก็จะเริ่มเป็นการเตรียมงานแบบ 100% แล้วครับก็จะหายตัวไปอีกแล้ว
อืม
เตรียม presentation ยังคะ
ยังไงคะ
อะไรนะครับ
เออมัน
Presentation
ต้องมีพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะมีแบบว่านี่ไง ฝั่งเจ้าบ่าวฝั่งเจ้าสาว
อ่า
อันนี้จะเป็นฝั่งอะไรเฒ่าแก่
เออ เท่าแก่เท่าแก่
ฝั่งคุณแม่สามี แล้วครูอ้ำอยู่พอดีเดี๋ยวจะออกแบบท่าเต้นสำหรับงานแต่ง
อ่า ทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วชุดเจ้าสาวยังไงคะลูก
18 เมตร
<laughs>
18 เมตรผ้าหมดสำเพ็งละ
งานนี้แขกเหรื่อมันจำนวนเท่าไหร่ดีคะ
กี่โต๊ะคะ
10,000 คน10,000 คน3 วัน 30,000 คน โต๊ะ VIP แล้วก็มีโต๊ะธรรมดาแล้วก็มีครับผม
อันนี้ถามเจ้าบ่าวหรือยัง
อะไรฮะเขาก็ โอเคแล้วนะหมายถึงแขก 10,000 คนไง
เออ
แต่ว่าเจ้าบ่าวเป็นสายตามใจ
อะไรนะครับ
เออ
หน้าแดงอะฮะ อากาศที่ห้างมันเย็นนะ ฮะ มันเป็นแบบว่าน้ำแข็งกัดหน้า มันเย็นมาก
คือเจ้าบ่าวตามใจเราหมดเลยเหรอเราอยากทำอะไรเจ้าบ่าวให้หมดเลย
อะไรครับ เจ้าบ่าวเหรอครับ ก็ตามก็ เหมือนคุยกันแหละครับผมคุยกันแต่เขาตามใจหรือเปล่าก็ต้องพาไปที่ Central Midnight Sale
อย่างโชว์ของพีเองล่าสุดใน
เออใช่เออ
part ของเดี่ยวตอนนั้นก็คือทำได้ยิ่งใหญ่มากๆแน่นอนว่าหลายๆคนก็แอบคาดหวังว่าอยากเห็น
เออยิ่งใหญ่มาก ความยิ่งใหญ่
ว่าอยากเห็นพี่บินอีกแล้วเหรอ ขึ้นสลิงอีกแล้วเหรอ
เออตัดเค้กกลางอากาศ
ก็ต้องรอดู พี่หนุ่ม
ไม่ได้ลำบากที่พีนะลำบากที่เค้ก
ลำบากเค้ก
ก็เราพยายามจะทำให้ทุกโชว์มันดีที่สุดแหละครับผม
อืม
ในเรื่องโชว์ก็ไว้ใจพี่เบลอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เบลก็จะช่วยตบโชว์มาแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคอนเสิร์ตครับ
แสดงว่าในคอนเสิร์ตนี้จะมีแต่เพลงรักหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ
รวบรวมงานเพลงงานแต่งทั่วประเทศ
ให้สมถา
เออ
แต่สรุปหนูไม่ได้ท้อง อันนั้นไม่ข่าวลือ
ยืนยันเป็นข่าวลือ
ยืนยันอันนี้เขายืนยัน
เพราะมันเป็นวิวาห์ฟ้าแลบไงทุกคนก็เลยเออคิดว่าเออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูโชว์ผลตรวจ
อ่า
ไม่อย่างนี้ตอนที่แบบว่าปล่อยออกมาแล้วแฟนๆเขาตื่นเต้นกันอะเราไปเช็ค
เออ
feedback มาว่าแบบว่าเอ๊ะ
เหมือนเพิ่งปล่อยโปสเตอร์ไปเมื่อกี้นี่เลยครับแป๊บเดียวเลยก็
ที่แล้ว
ยังไม่ได้ดู feedback อะไรมากครับผมเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไป Central Midnight Sale ก่อน เดี๋ยวเซลเสร็จร้องเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวเช็ค feedback ต่อ
แต่ก่อนหน้านั้นก็ปล่อยรูปเค้กออกมาทุกคนก็แบบเอออะไรนี่
ก็ดีใจครับเหมือนแฟนๆก็ให้กระแสตอบรับดีมากครับผมแล้วก็ เหมือนให้ทุกๆครั้งที่ปล่อยแบบว่าทำคอนเสิร์ตมาอะไรเงี้ยแล้วก็ชื่นใจแหละที่แบบเหมือนแฟนๆทุกคนก็อยากจะไปเจอทั้งพีทั้งกินด้วยครับผม
แล้วแฟนๆต้องแต่งตัวแบบไหนคะให้ไป
ไหนเออแค่ต้องเตรียมแต่งเตรียมชุดตัดชุดยังไง
แขกแต่งตัวแบบไหนเป็น เรามีงานมั่น2วัน งานแต่ง1ใช่ปะ
เอาแสดงอย่างนี้เราต้องซื้อให้ครบทุกวันเนาะ
ก็เราไป 3วันนะ มาทุกวันมาทุกวัน
เนี่ย มันมี3 วัน
มั่นเช้ามั่นเย็น
เย็นนะ
อีกวันหนึ่งเป็นมั่นบ่ายแล้วก็ก่อนนอน
มียกน้ำชาไหมลูก
มียกน้ำชาด้วยมีแบบไทยมีทุกประเทศ
ขบวนขันหมากต้องยาวเท่าไหร่คะ
นั่นนะเออ
แต่พี่คิดว่าตั้งแต่เซ็นทรัลชิดลมจนถึงเซ็นทรัลเอมบาซี ไม่อันนี้หัวขบวน
เออ
ประตูพันกว่าด่านนะ
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวกี่คนกันลูก
เพื่อนเจ้าบ่าว 5,000 เพื่อนเจ้าสาว 5,000 ครบแล้ว1เป็นคน เดี๋ยวเรามีเปิดให้ใส่ซองด้วย ซองแดงซองแดง มีนางเกี้ยวด้วยเหรอครับ โอเค นางเกี้ยวก็ได้แห่นางแมวก็ได้
อย่างบัตรจะขายอะไร
อ่า
ก็ประกาศไปแล้วครับว่าจะขายวันที่1พฤษภาคมครับผมที่ All Ticket ครับ เรียบร้อย
อยู่ก็เงียบ
เงียบเลย เงียบเลย
เออ
บอกที่กดบัตรหน่อยละกัน
คลิกกดบัตรแล้วครับมากันเยอะๆแล้วกันไม่รู้จะหมดหรือเปล่ารอบนี้ เขาสอนให้หนูพูดแบบถ่อมตัว ไม่แต่กลัวจริงๆกลัวจริงๆทุกๆครั้งกลัวจริงๆว่าแบบจะหมดหรือเปล่าแต่ถ้าแบบอยากไปดูอะไรเงี้ยมา support เราสองคนก็มาได้ครับผม
อ่า
ก็ตอนนี้ไปซื้อตั๋วหนังได้อยู่ด้วยครับซองแดงแต่งผีครับ
อ่ะช่วงนี้รับงานฉ่ำเลยเนาะ
ก็ช่วงนี้หลังจากคอนเสิร์ตพอดีด้วยใช่ครับผมก็กลับมารับงานแล้วก็ช่วงนี้ใกล้เทศกาลสงกรานต์ด้วยครับผมงานสงกรานต์ก็เดี๋ยวเจออีก
รู้สึก เป็นปีแรกที่พีรับงานช่วงสงกรานต์นะปกติจะพักผ่อน
ใช่ครับ ใช่ปกติแบบว่าเป็นคนแบบไม่ชอบเปียกอะไรเงี้ย
อ่า
ปีนี้ก็อยากลองเปียกกับเขาดูบ้าง
อ่า
แต่ไม่ต้องฉีดโดนไม้นะฮะ
อ่าเนี่ยทุกในเราสาย
ขี้ไม่อยากซื้อใหม่
ในฐานะที่เราเป็นสายแฟนทุกคนคาดหวังชุดแล้วล่ะ
ชุดละครับง่ายๆง่ายๆเป็นแบบว่าชุดแบบต้อนรับ summer
อ่า
ครับ
อืมอืม
ปิดคออยู่แล้วปิดคอทุกชุด ปิดคอตลอดนี่วันนี้หนูก็เรียบร้อยอยู่แล้ว เป็นปีใหม่หนูเป็นคนใหม่อยู่แล้ว
เออ
ดูปิดคอตลอด
เออ
อย่างอื่นไม่ปิด
สายแฟนทั้งทีจะออกแบบชุดให้พี่กินหน่อยไหม
พี่กิ้นเหรอครับโอ้เขาไม่ให้หนูไปโดนตัวเขาหรอกพี่ หนูจะโดนตัวเขาได้ยังไงโดนไปเดี๋ยวเขาก็จะแบบ อย่างเงี้ย ไม่กล้าไปใกล้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างเงี้ย เนี่ย Shopping Day ดีกว่า Shopping Day
เขาบอกเขาจะใส่สูท
อะไรครับ
ขึ้นเขาใครใส่ bodysuit ขึ้นร้องเพลงงานสงกรานต์
ใส่ bodysuit เหรอครับมีเยอะเลยที่บ้านเดี๋ยวแบ่งให้
บอดี้สูทคนละอัน
อ่ะโอเคนะ
โอเคครับ
ฝากงาน MTV
ก็ฝากงาน Central Midnight Sale นะครับผมแล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีด้วยนะครับอย่าลืมไปกดบัตรกันวันที่1พฤษภาคมนะครับผม คอนเสิร์ต Billkin and พีพีกฤษฏ์ The Red Envelope Wedding Concert นะครับผม Presented by Jisoo Live นะยาวมากค่ะจะแทบไม่ทัน ครับผมไปกดกันได้ครับที่ All Ticket ครับ
แล้วแบบนี้คิดธีมฮันนีมูนไว้บ้างหรือยัง
คำถามไม่จบไง คำถามไม่จบอ่ะอันนี้เป็นคำถามแบบ 1.1 อย่างเงี้ย
ไม่ตอบงานหน้าไม่ตอบงานหน้า
อ่ะไว้ตอบงานหน้าจ้างหนูหนูจะตอบเรื่องนี้
พรุ่งนี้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 ไว้ตอบพรุ่งนี้
ได้พรุ่งนี้เหรอเอาพรุ่งนี้มีงานแล้วเหรอ
งานสงกรานต์
<laughs>
พี่จ๋า
อ่ะพี่จ๋าลูก
อ่ะกล้องแม่ก่อน มีกล้องแดงด้วยจ้ะ
ไปทีครับลูก
ครับ
อ่ะต่อไปพี่นะสีแดงนะพี่นะโอเคค่ะ
โอเคค่ะไปลูกได้แล้ว
เอาพี่พีกล้องพี่นิดนึงนะลูกนะหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
ได้ไหม
พี่ขอฝั่งนี้ทีลูกฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ
อ่ะพี่จ๋า ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวให้สับฝั่งนี้
ครับ
แล้วก็ให้เขาเก็บของต่อฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้
ครับ
เอ๊ะฝากแจ้งพี่บีด้วยนะว่ามีสื่อไลฟ์สไตล์ต่อ
ครับ
กล้องข้างหลังเลยค่ะ
ครับผม
ได้ถ้าเกิดเราพี่บอกให้ โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพี่บีเดี๋ยวมีสัมภาษณ์
เป็นครับขอบคุณครับ ได้ครับ
อะไรนะคะ
มีสัมภาษณ์ของสื่อไลฟ์สไตล์ต่อค่ะอีก5 นาทีค่ะ
ได้ครับ สื่อไลฟ์สไตล์
ค่ะพี่บีค่ะเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเค
ได้ครับ
เดี๋ยวรบกวนตอนเก็บไมค์ขอเบาๆนิดนึงนะคะ
แต่ไม่เป็นไรแต่อยู่ในเวลา